ใบเตยเครียดหนักลาจอไร้กำหนด เพื่อนตกใจเจอผู้กำกับโจ้เหมือนคนละคน จากกรณีผู้กำกับโจ้ ผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์ ตกเป็นข่าวสะเทือนวงการสีกากี เมื่อมีการเปิดเผยคลิปใช้ถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนเสียชีวิต ขณะพยายามรีดเงิน สอง ล้านบาท ทำเอางานเข้าแฟนสาวของผู้กำกับโจ้ คือใบเตยพรพจีศิริสิทธิ์ พิธีกรข่าวบันเทิงช่องดังไปด้วย โดยสาวใบเตยเป็นทายาทคนที่สองของพลตำรวจตรีอภิชาติศิริสิทธิ์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก ล่าสุดเจอดราม่าชาวเน็ตจำนวนมาก เข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวใบเตยกันอย่างดุเดือด จนต้องมีการเตือนสติถึงคนที่เข้ามาถล่มสาวใบเตย ให้รู้จักแยกแยะ เพราะเป็นคนละคนกันกับแฟนหนุ่มนั้น ทั้งนี้ล่าสุดมีรายงานว่าใบเตยได้ประกาศขอลาหน้าจอยาวแบบไม่มีกำหนด เพราะตอนนี้เครียดมาก เพื่อนสนิทในวงการบันเทิงหลายคนตกใจ เพราะเวลาเจอผู้กำกับโจ้ ก็ดูเป็นคน friendly ไม่ได้ดูโหดร้ายแบบในคลิป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด